กินขาไก่ชีสอีกแล้ว อร่อยมากอ่ะ มันเพลินมาก กรอบฟูหอมมาก อร่อยมาก สั่งเพิ่ม เอาแบบเป็นถุง ชอบแบบเป็นถุง มันได้เยอะกว่าแบบนี้ นี่เหลือแค่นี้น่ะ เมื่อวาน ที่มาหมดละ กรอบฟูมาก ไม่แข็งเลย ตั้งแต่กินมานี่คือกรอบฟูสุด อร่อยมาก อร่อย ขาไก่ชีส อยากกินทักหาเจ๊กวางนะจ๊ะ @dknk13b อร่อย วันนี้กินห่อเดียวพอ เดี๋ยวหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเพิ่ม ได้ยินความกรอบจะรู้ว่าแบบ มันกรอบฟูมาก หมดแล้ว กรอบฟูละมุนที่สุด แล้วมีความหอม ได้กลิ่นอายรสชาติความชีสเพิ่ม ไปแล้ว ขาไก่ชีส ไปสั่งที่กวางกับเห็นบเลยนะบายบายจุ๊บๆ
ขามแนนซี่อีกแล้วเธอ มะขามแนนซี่เพิ่งมาเมื่อวานนี้แล้วก็กินหมดไปหนึ่งถุงนั้น อร่อยมาก แก อร่อยมาก ฟิน จิ้มพริกเกลือก็คือยิ่งโคตรแซ่บ ดูดิ ไม่มีเม็ด ของโซดาจะเป็นอมเปรี้ยวค่ะฉันชอบกินอมเปรี้ยว ช่วงแรกช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่ฝักค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะได้เปรี้ยว แต่ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ สั่งแนนซี่แบบปกติ แต่ใครชอบเปรี้ยวบอกแนนซี่เลยว่าเอาเปรี้ยวแบบที่สักกิน อร่อยมาก มะขามแนนซี่แก ฉันกินหมดเมื่อวานหนึ่งถุง แล้วก็เนี่ยแกะถุงใหม่กินอีกแล้ว โคตรดี มะขามแนนซี่ไม่ใส่สีไม่ใส่สารอันตรายใดๆค่ะ1 ปีมีแค่ครั้งเดียว อร่อยมาก จะมีเล็กใหญ่คละกันนะคะ จะมีปนกันเดี๋ยวจะแบบเฮ้ยทำไมไม่ได้ใหญ่เท่าของโซดา คือของโซดาก็คัดมาโดยตรงเฉพาะเลย ดี แก้เลี่ยนได้แบบดีมากอะ นี่เพิ่งมากินข้าวมานะ แต่อยากกินอีกอะมันแบบ มันแซ่บอะ อร่อยมาก อยากกินทักไปหาแนนซี่เลยนะคะ add ไลน์เป็นไลน์ add หรือว่าเพจอะไรก็ได้ NancyBeloved เดี๋ยวพิมพ์ให้ ไปละ กลับมาหาแนนซี่เดี๋ยวกินต่อ สุด สุดของสุด บ๊ายบาย มาแล้วมะขามแนนซี่มาให้ตะกี้นี่เอง ความสุขมากอะเดี๋ยวกินอันนี้ก่อนมะขามแนนซี่1 ปีมีครั้งเดียว ในช่วงหนึ่งจนกว่าจะหมด ช่วงนี้เป็นช่วงแรกมะขามจะค่อนข้างเปรี้ยวแล้วก็ฝักใหญ่ แต่ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็สั่งแบบธรรมดาสดาชอบเปรี้ยวสดาจะเอาช่วงแรกคือเปรี้ยวก่อนเลย ถ้ามีเปรี้ยวเท่าไหร่จัดมา เธอมะขามแนนซี่ เป็นมะขามแช่อิ่ม ไม่ใส่สีไม่ใส่สารอันตรายค่ะ ก็คือแบบว่าปลอดภัยพริกเกลือก็ทีเด็ดมากแต่พริกเกลือนางยังไม่เอามาให้ฉันฉันต้องเอาอันเก่ามาก่อนมะขามแนนซี่คือดีมากทุกคนเป็นออนไลน์เจ้าแรกเลยมั้ง อร่อย ช่วงแรกจะได้เปรี้ยวสะใจมาก ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็สั่งธรรมดา แต่เป็นสายเปรี้ยวเราจะแบบเอาเปรี้ยวมาก่อนเพราะเปรี้ยวจะได้ช่วงแรกแค่ช่วงเดียว แซ่บแล้วอร่อยมาก เม็ดก็ไม่มี ฝักใหญ่มากอร่อยมาก1 ปีเรากินครั้งเดียว สดาไม่จิ้มก็ได้ใช่เป็นคนชอบกินแบบ อย่างนี้เลย แต่ละจิ้มมันก็จะเพิ่มความแซ่บ อร่อยมาก อร่อย วันนี้ที่เราคอย อร่อย ตอนนี้เปิดรับออเดอร์นะ ต้องรีบนะ ถ้าอยากกินอ่ะทักไปเลยไลน์ก็ได้ IG ก็ได้หรือว่าเพจก็ได้ NancyBeloved เพจแนนซี่ทักไปไลน์ก็ได้ไลน์แอดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ไปให้ อร่อยอ่ะ พริกเกลือนางอร่อยมากเป็นพริกเกลือที่ไม่ใส่ผงชูรสแต่อร่อยมาก พริกเกลือส่วนมากที่อร่อยจะใส่ผงชูรสมันไม่ใส่ ราคาอะไรถามเอาเองเลยนะจ๊ะเพราะฉันเป็นแผนกกิน นี่สั่งไป 5 โลแต่ว่านางเอามาให้แค่นี้ เพราะนางบอกว่าเพิ่งได้แค่นี้ เดี๋ยวเอามาเพิ่ม อร่อยมาก ไม่ต้องบอก จะมีเล็กกับใหญ่ค้ากันแต่ว่าช่วงนี้ได้ความแบบความเปรี้ยว มะขามแนนซี่เขาจะไม่ดองนะคะ จะไม่แบบใส่สีที่เหลืองๆอะไรยังไม่ให้ค่ะ เป็นวิธีแช่อิ่มธรรมชาติ ปลอดภัย เราไม่กินของดองเลย แต่เนี้ยมันไม่ใช่ดองแบบนั้น ไม่งั้นปีนึงมันจะมีครั้งเดียวหรอ ถ้าใส่สารแบบให้กันบูดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะอยู่นานแต่เนี้ย1 ปีมีแค่ช่วงหนึ่ง คน รีบเถอะ รีบไปสั่ง กูดีมากเลยอะไม่ได้กินนานแล้วกินรู้สึกว่า สวัสดี สวัสดีเสร็จ เดี๋ยวพูดเยอะ อร่อยมาก ลม เฮ้ย วันนี้ต้องหมดถุงเนี่ย ทุกคนมากินที่ดูไปแล้วนะ ไปฟินต่ออร่อยมาก บ๊ายบายให้ลาไว้นะ ไปละจุ๊บ ได้มาแล้วขาไก่ชีสขาไก่ชีสสุดอร่อยนี่ขาไก่ชีสโอ๊ยทำไมกระปุกเล็กกว่า เราชอบกินเยอะๆขาไก่ชีสอร่อยมากเจ๊กวางเปิดรับออเดอร์ วันนี้น่าจะวันสุดท้ายแล้วไหมของมันเพิ่งมาถึงอะมันเล็กอะมันสั้นกว่า แต่ว่ามันก็ดีที่ว่ามันเป็นแบบว่าแพ็คอย่างดีแต่เราชอบกินเยอะอะ นี่ อืม อืมอืม กรอบฟูอร่อยมาก อืม นี่อ่ะ อืมอร่อยมาก ขาไก่ปกติเราชอบกินขาไก่อยู่แล้ว แต่เนี้ยมันเป็นขาไก่ชีสอ่ะ มันมีรสชาติมากขึ้น มันแบบหอม แล้วมันได้รสชาติของชีสเพิ่มอ่ะ นี่รสชาติแบบใหญ่ๆ อือหือ อือ หือ และที่เด็ดของอันนี้คืออะไรรู้ปะกรอบฟูมาก ไม่แข็งเลย กรอบฟูมาก สุดยอด อืม อร่อยมาก มันฟูมาก ตั้งแต่กินขาไก่มาอันนี้คือกรอบฟูที่สุด แบบห่อดีกว่ากระปุกอะ ราคาเท่ากันอะแต่ว่ากระปุกมันแบบมันแพงตรงกระปุกกับแพ็กเกจเนาะแต่ว่าเราชอบกินเยอะแล้วแบบเราเอาจำนวนอะ กรอบฟูมาก หอม พวกอันนี้มีไหมอะ เออกินหมดเลย มันทำไม่แข็งเลยอะแล้วกรอบแล้วฟู ที่สุด จะปั๊บครึ่งละเอาแบบเป็นถุงเนาะไม่เอาแบบเป็นกระปุกมันน้อยแล้วมันแบบมันเล็กกว่า กระปุกมันเล็กเนาะ แต่แพ็กเกจมันดีไง อร่อยอะ ทักเจ๊กวางเลยนะเจ๊กวางจะปิดรับแล้ว ของเพิ่งมาถึง @bknk13 มีแอดนะ ไปก่อนแล้วกับ ไก่ชีสอยากกินทานเจ๊กวางเลยไก่จุ๊บ